สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทซันโกคูนะทุกคนนะในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม 戦国無双2ภาคมุชเดนหรือ Extreme Legend นั่นเองนะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเก็บอาวุธขั้นที่ 5 ของตัวละครที่มีชื่อว่า นี่เลย
第六天魔王降臨せん。
โอดะโนบุตากะของเราผมเล่นด่านนี้ด่านสุดท้ายของเขาของเนื้อเรื่องเอง ไม่ใช่ Dream Stage นะด่านสุดท้ายผมจะนับเฉพาะเนื้อเรื่อง Dream Stage นี้ผมนับแยกนะอันนี้เป็น cutscene ข้ามไปเลย มาละ เดี๋ยวเปลี่ยนม้าก่อน เอาเป็นม้าขาวไปกันนะคลิปนี้ไป โอเคทุกคนในส่วนของภารกิจของ Oda Nobunaga ผมขั้นแรกเลยให้เราทำการสำเร็จภารกิจเข้าช่วยเหลือ Oda Nobutada ให้ได้นะผมมา
来たか光秀。
ตัวโอดะโนบุทาดะผมเขาจะอยู่ตรง
是非もなし。うぬがすべて
มุมซ้ายบนของแผนที่นั่นคนนะ
全身全霊をもって信長が受けて立とう。
ให้เรารีบขี่ม้าดิ่งตรงไปเลยนะเดี๋ยวมันพังหอระฆังมาปิดกั้นทางเราต้องอ้อมอีกเสียเวลาเพราะงั้นเรารีบไปเลย
その必要はなし。守りを固め、光秀を待ち受ける。
นี่ก็จะเป็นม้าขาวมูชายนะคนถ้าผมจะมีชื่อจากภาคอังกฤษมา
この戦、ただ信長が戦国の覇者たるを天に問うのみ。
ก็เป็นม้าที่เราขี่แล้วเราจะไม่มีวันตกจากหลังม้ามันได้นะผมมา
敵に逃げる隙を与えてはなりません。
ประตูไม่เปิดไว้เฮ้ย เดี๋ยวรอภารกิจขึ้นก่อนเดี๋ยวเพิ่งสังหารมัน ลงมาเคลียร์ก่อน ยังไม่ขึ้นอีกภารกิจช้าจังวะ ทำไมภารกิจไม่ขึ้น ฮะ ยังไม่ขึ้นเหรอภารกิจนี่พวกตัวเอง จึกเดี๋ยวมันตาย แป๊บหนึ่งหรือว่าต้องเข้าไปหานี่ก่อนวะ อ๋อนี่ไงต้องเข้ามาหาก่อนลืมโทษไม่ได้เล่นนาน บัฟอาวุธก่อนผมจะได้ไม่ต้องเข้าไปจ้วงมัน ท่าจ้วงของโนบุกะนี่ค่อนข้างที่จะว่าวบ่อยนะ นี่ก็จะเป็นผลจากการบัฟอาวุธทุกคนจะทำให้เราตีแรงโคตรๆแล้วก็ไวเพิ่มด้วยและท่าเราก็จะเป็นท่าพิเศษขึ้นด้วยนั่นเอง
家計部隊、
นี่แม่ทัพอีกตัวหนึ่งที่เราต้องเคลียร์นะก็จะเป็นการสำเร็จภารกิจแรกแล้ว
工作を始めなさい。様もろとも
คือผมสงสัยว่าทำไมเกมนี้ภารกิจเก็บอาวุธขั้น5แม่งง่ายกว่าขั้น4ว่ะ
全てを焼き払うのです。
หลายตัวเลยแม่งเก็บโคตรง่ายง่ายกว่าขั้น4บางตัวนี่ก็จะเก็บขั้น4ได้แม่งอย่างยากลำบาก ตายเลยครับเรียบร้อยเราก็ได้เลเวลมาเป็นแบบเลเวลใหญ่ คัมภีร์เลเวลไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไรของญี่ปุ่นนะเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกคัมภีร์แล้วกัน ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้ว นะแล้วก็เดี๋ยวเราขี่ม้าดิ่งกันเลยตอนนี้หอระฆังยังไม่ลงมาปิดทางเราอ่ะงั้นเราต้องรีบหน่อย รีบกลับไปให้ไวได้ไม่ต้องอ้อมขี้เกียจอ้อม
信長様の
คือบางทีผมกลับมาแม่งเฉียดฉิวไปแล้วแม่งก็มาปิดทางด้านหน้าผมพอดีพอดีเลย
私は誰よりもそれを望んでいた。気づいてしまった。
กลายเป็นว่าเสียเวลาอีก
己が全て。
โอเคคนหลังจากที่เราช่วยเหลือ Oda Nobutada เสร็จแล้วครับผม เราก็ต้องทำการสังหารศัตรูให้ครบ 400 คนนะ ภารกิจนี้ไม่มี limit นะผมไม่มีจำกัดเวลาทำได้เรื่อยๆเลยจนกว่าจะหมดเวลาด่านนั่นเองนะแต่คงไม่มีใครเขาบ้าปล่อยให้หมดเวลาด่านหรอกนุ ไปผมยาวๆ 400 คน
うぬの愛はそこまで。
เดี๋ยว คือถ้าไม่ตายของโนบุกะใช้ตอนที่มันอยู่กันเป็นกลุ่มๆเหมือนทุกคนนะใช้เคลียร์แบบเคลียร์ทีเดียว 4 5 10 20 คนไปเลยนะจะคุ้มกว่านะอย่าไปใช้เดียวๆกับแม่ทัพเลยยังไงเราก็ใช้ไม่ได้ครับเชื่อผมเถอะนะ ผมว่ามันจะหาคนที่ใช้ท่าไม่ตายโนบุกะได้แบบเก่งจริงๆแม่งยากนะเว้ย แม่งยากนะท่าไม่ตายโนบุกะแม่งไว้พอแล้วแม่งแบบไปโคตรไกล
信長が
ไม่ต่างจากกำเหลง Dynasty Warrior เลย
前
มานี่หน่อย ตีโคตรโอ้ย level up
ここでご覧に入れましょう。
จะตีไวขึ้นเห็นไหมที่ดาบจะมีออร่าด้วยมันจะแรงแล้วก็ไวขึ้น นี่เป็นท่าพิเศษด้วยจะเป็นท่าพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะตอนที่ดาบเราโดน buff ความมืดอยู่นั่นเอง โอ้ออกมาเยอะหน่อยสิออกมาเยอะๆหน่อยสิ มาเยอะๆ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 ยังไม่200เลยเร็วๆเอาหนีกูไปอีก โอ้ผลปืนไรเฟิล ก็คือด่านนี้ตามประวัติศาสตร์ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ เฮียโนบุกะเราโดนมิซึฮิเดะอาเคจิทรยศทุกคนและสุดท้ายพี่แกก็ได้ขันเซปุกุท่าไม่ตายโชว์ไปหนึ่งทีเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยตอนมัน ulti ใส่เป็นกลุ่มโคตรมันเลย เราอยู่บริเวณนี้เราวิ่งไปบนกรงแค่นี้ก็20กว่าตัวแล้ว
侵略は許さん。
26ตัวเยอะอยู่เยอะอยู่ก็คือด่านนี้นะผม Oda Nobunaga เราก็ได้เสียชีวิตลงนั่นเองนะจากการถูกทรยศแล้วก็สู้ไม่ได้เซปุกุคว้านท้องตัวเองตายไป นะเป็นพิธีเฉพาะซามูไร โอ้โหงัดแบบโคตรเท่โคตรแรงด้วย เป็นตัวที่เล่นโคตรโคตรสนุกเลย แต่ว่ายังสำหรับผมมาตัวไหนสนุกสุดแล้วผมว่าอุเอสกิเคนชินผมรู้สึกว่าผมเล่นตัวนี้เก่งสุดละ มันหลากหลายดิ ไปถ้าไม่ตายล่อโอ้ยเป็นแถวเลยเป็นแถวเลย เป็นแถวเลยโว้ย13 13ตัว20ไหมโอ้ไม่ถึง20เหลือทำไมไม่ตั้งหนึ่ง ให้ตายสิ
あえて過酷な生を望んだのですが、
ออกมาอีก
己が望む天下を築くのです。
ตรงนี้ไม่อย่างเยอะเลย แล้วเดี๋ยวพอเคลียร์ไปมันก็จะน้อยเหมือนเดิม ตอนนี้ก็295จะ300จะ300แล้วเฮ้ยมึงอย่าหนีกันดิเฮ้ย มึงจะหนีกันทำไม ไอ้บ้า
俺が直接渡させてもらうぜ。
ต้องหนีด้วยเหรอ 300แล้วทุกคน อ้าวมาโกจิไซกะมา ที่ด่านนี้ มาโกจิไซกะเลยนะผมไม่รู้ตามประวัติศาสตร์แกมาด้วยป่ะนะ
第六天が
ถ้าเห็นมันก็ไม่น่าใช่เนี่ย
修羅とせん。
มันใส่เกมมันใส่มาก็ไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก มาอีกมาอีกมาอีกตรงนี้เหมือนจะไม่มีผู้คุมนะน่าจะปล่อยทหารออกมาแบบเรื่อยๆไม่จำกัด จะ350ตัวแล้ว นะเกินครึ่งทางแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อะไร cutscene อะไรอีก
やっと見つけたぜ、信長。
เอ้ามากุยจิไซกะมาอยู่ข้างๆกูเลย ทำไมไม่โผล่มาเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
逃がさねえ。
หาไม่เจอหาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยว มึงอยู่ไหนเนี่ย
救われねえのさ。
นู่นเหรอเอ้านี่แม่ทัพธรรมดาไหนมากุยจิไซกะกูอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ ไซกะกูอยู่ไหน เอ้าเฮ้ย <laughs> แล้วปกติมึงไม่ได้โผล่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปครับถ้าไม่ตายถึงจะไม่รู้ถึงจะไม่โดนก็ยังจะกดใช้ไม่รู้กันเพราะอะไรมันชิน มันชินหมดละ และโอ้โหแม่งติดมุมกล้องมันเลยไม่สามารถเห็นแพนหน้าได้ โอ้โหจ้วงไม่โดนอยากจะปิดฉากแบบงามๆอ่ะ ปิดฉากแบบงามๆอ่ะได้ไหมโอ้ โอ้ แป๊บนึง แม่งจ้วงยากจ้วงยากเกินไปว่ะ ขอปิดฉากเท่ๆกูจ้วงมึงก็ได้อ่ะตายเหมือนกัน
敵将信長が滅した。
<laughs> ใบบ้าอยากจะใช้ปิดฉากแบบเอาตัวพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็มันตายก็แผนกล้องที่ตัวมันงั้นเท่กว่าเยอะช่างหัวมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย400ตัวแล้ว400ตัวแล้ว400ตัวแล้ว400ตัวเรียบร้อยแล้ว
私の理想を貫いてみせる。
นะ ไอเทมของไม่ใช่อาวุธขั้นที่5ของเราก็จะปรากฏออกมา
軍の野望と我が野望、
นี่เลย 400ตัวที่เหลือเราก็แค่รอผมรอไอเทมปรากฏออกมา
いずれが光秀よ。
ตอนนี้เราก็ฆ่าพวก unit พวกนี้ไปพลางๆแล้วกัน
本激し申す。
なんだ、信長様には指一本触れ。
ต้องอดใจรอนิดนึงอดทนรอนิดนึงเพราะว่าเกมนี้แม่ง unit แต่ละ unit แม่งคุยกันโคตรนาน มึงจะคุยอะไรกันตั้งหนาไม่รู้นี่ไงสัญลักษณ์ของอาวุธเราโผล่ทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย นะกากบาทตรงนั้นคือจุดที่กล่องอาวุธของเราอยู่นะครับผมว่าไงโมริ
敵将信長が滅した。
นี่ก็ตัว โมริรามารุเราก็จะวิ่งไปใส่เดียวกับอาคิจิทุกคนนะ
第六天が下、信長が修羅。
ใกล้ถึงแล้วอาวุธของเราอยู่ข้างในนี่นะอ้อมสกไกลเลย วิ่งจากล่างขึ้นบนนี่เลยกล่องแดงของเรา กล่องแดงสีสันสวยงามแล้วก็เป็นอาวุธสีแดงเป็นอาวุธเรืองแสงสีแดงนะไม่ใช่อาวุธกล่องสีแดงหรอก อาวุธระดับพิเศษนะ โอเคเราไปสังหารอาเคจิมิซึฮิเดะกันเลยมึงกล้าทรยศกูเหรอ มึงก็ตายซะ
死は。
แต่เวลาพุ่งหน้าชนแล้ว
これがうに。
โอ้ cutscene ไม่ดูครับไว้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีตอนทำเนื้อเรื่องแล้วกันนะแต่ไม่รู้เหมือนกันจะทำตอนไหน แต่ถามว่าเพราะอะไรถึงถามว่าเอ้าพี่อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแต่ว่าทำไมถึงรู้วิธีปลดล็อกครับเนี่ยคือผมไปเก็บจากภาคเวอร์ชัน US นะทุกคนผมยังเก็บไม่ครบหรอกนะผมเก็บไม่กี่ตัวเอง ไอตัวพวกนี้ผมก็ทำไปแล้วแล้วก็ผมก็ไปดูตัวอื่นที่ต่างชาติทำอยู่นะ โอ้โหไม่น่าใช้เลยความคิดผมไม่โง่มากผมคิดว่ามันจะลอยอยู่ที่เดิมผมก็จะตีมันฟรีๆเว้ยโอ้โหสรุปคือเสียไม้ตายฟรี อะไรของกู งัดขึ้นฟ้าเรียบร้อยหัวแตกตาย
敵将信長が滅した。
ผมตายกับอากาศอาคิจิ เรียบร้อยเขาตามพวกมันหนีไปแล้ว
消え失せよ。
นี่ อุ้ยมีออร่าด้วยโคตรโคตรโคตรโหดเลย ดูมีความเป็นปีศาจร้าย โอเคจบด่านแล้ว โอ้ระดับ S เลย ไออาวุธอันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนนี่คือหน้าตาของอาวุธขั้นที่ 5 ของโนบุนกะโอดะนะทุกคน โอเคก็จบกันไปแล้วผมสำหรับการเก็บอาวุธขั้นที่ 5 ของ Oda Nobunaga ทุกคนอยากให้ผมมาเก็บตัวไหนต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้เนอะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กันเป็นกำลังใจด้วยครับผม สำหรับนี้ผมไปละบ๊ายบาย